เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ อุ๊ย อะไรวะครับเนี่ย หยิบมาอีกอันแล้ววะ ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย อุ๊ย อุ๊ย ในตัวเราก็มีไอ้นี่เหรอ เอาจริงดิ เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ย โอ้โห สวัสดีทุกคนนะฮะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ ชื่อเกมว่า Baldur's Gate 3 นะฮะ ซึ่ง มันอยู่ใน Early Access นะผมไม่รู้ว่าจะแนะนำยังไงดี ก็คือทุกคนเห็น ภาพ Movie เมื่อกี้แล้วนะ มันคือตัวอะไรไม่รู้ แล้วก็มีคุณหนวดปลาหมึก หยิบ ตัวลูกน้ำมายัดใส่ตาเรา และตอนนี้เราอยู่ในขั้นสร้างตัวละครนะฮะ ซึ่งขั้นสร้างตัวละครเนี่ยให้เราเลือก อ้าว เลือกไม่ได้นี่หว่า มีให้เลือกทำไมเนี่ย ตั้งชื่อก่อน ดูซิ อันนี้ background อ๋อ ภูมิหลังว่าเราเป็นยังไงใช่ไหม โอเค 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 แสดงว่าเราเป็นคนธรรมดาที่ถูกจับมานี่หว่า เฮ้ย มันมีความสามารถต่างกันนะเนี่ย ภูมิหลังต่างกันก็มีความสามารถต่างกัน แล้วก็ มีเชื้อชาติเหรอ เฮ้ย มันมีเอลฟ์หลายประเภทด้วยเหรอวะ Wood Elf High Elf มันมี2อันวะ Early Access นี้มัน โอ้โห เปลี่ยนเสียงได้ด้วย
Hells, something just woke up down here.
เอ๊ะ มันเป็นตัวละครผู้หญิงนะทำไมเสียง ผู้ชาย
A tidy slot,
โอเค
but no.
The stone's less worn here.
Hells. Something.
A tidy slot, but no rune.
ถ้าเอาเป็นผู้หญิงแล้วเอาเสียงผู้ชายนี่ รู้กันเลยนะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาต สร้างตัวละคร สร้างตัวละครก่อน สร้างตัวละครก่อน แล้วไปเจอกันข้างในเลยนะ โอเค ไป เอ้า ไปแล้วว่ะ กลับมา cutscene แล้วเว้ย อะไรเนี่ย เอาลูกน้ำมาใส่ตาเราแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเหรอ ที่นี่คือที่ไหนครับเนี่ย ฮึบ เปิด นี่มัน เรือเหาะเหรอ โอ้โห บนท้องฟ้า มาแล้ว กำลังลาดตระเวนอยู่ อะไรครับเนี่ย อะไรเนี่ย บ้าเอ้ย ขึ้นไปตีระฆังใช่ไหม นั่นไง อีกไกลเลยทันไหมเนี่ยลูก แค่กระดิกมือ เจ๋ง เจ๋ง โอ๊ย แค่แตะก็จับมาแล้วฮะ โอ้โห แค่แตะโดนแบบ โอ้ไม่ใช่สลายเว้ย ไม่ใช่ธานอส ประตูมิติว่ะ พวกเดียวกันปะ น่าจะไม่ใช่ว่ะ เหมือนจะเป็นเอลฟ์ปะ เห็นแวบๆเมื่อกี้ กระชาก ฮึบ อุ๊โอ้โห ฟาด มาแล้ว landing มีคนมารับทัน เหมือนภาคหนังอะตอนเนี้ย เหมือนดูหนังอะ จึ๊กกระชากออกมา แล้วก็เผาไหม้หมดเลย ไม่ถึงว่ะ เหมือนต่อสายไฟอุ๊บ ว้าบเหรอ สุดจัด วาร์ปหนี มีวาร์ปตามว่ะ เอาดิ ผู้ขี่มังคือเราไม่รู้เลยเว้ยว่าไอ้คนปลาหมึกอะเป็นใครแล้วก็ผู้ขี่มังกรเป็นใคร ถ้าเรารู้ข้อมูลนะมันต้องอินมากกว่านี้แน่เลยอะ มาแล้ว คนนี้น่าจะเป็นตัวละครหลัก ที่ไม่ใช่ตัวละครเรานะ ฮึบ ยังตื่นอยู่ ฮึบ เร็วลุก ข้างหน้า เผาบึ้ม เฮ้ยวาร์ปว่ะ เอ้า ทำไมเขาไม่วาร์ปตามอ่ะ ปุ๊บเราตื่นมาแล้วฮะ นี่คือคนแรกที่โดนลูกน้ำนะฮะ ไหนดูสิขอดูข้างนอกหน่อย อือหือ นี่มันคือสงครามปะเนี่ย เฮ้ยเหมือนตัวเดวิลเลยว่ะเมื่อกี้ตัวเล็กๆอ่ะ เฮ้ยมาแล้ว มาว่ะ ได้เล่นแล้วนี่ฮะตัวเรามีเลือดอยู่12นะ แล้วอยู่ไหนวะ ตื่นขึ้นมาแล้ว
My head.
เฮ้ยดีซูมเข้าได้โอเคไม่ไกลมากจัดไป ต้องไปไหนครับผม บอกด้วยครับ หมุนยังไงวะ โอเคหมุนอย่างนี้ อันนี้คือเครื่องที่เราออกมาฮะ เราถูกจองจำไว้ตรงนี้ ดูสิ
Might still be stuck inside if we hadn't been attacked.
My Player Pod ฮะแสดงว่าไอตัว My Player หรือ My Player นะ My Player โอเค แสดงว่าไอตัวปลาหมึกนั้นมันชื่อว่า My Player ฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าไอ My Player คืออะไรนะ โอเคต้องไปทางไหนวะเนี่ย บอกด้วยฮะทางนี้เปล่ามีแสงเนี่ยให้เดินไปเปล่า อุ๊ยจริงด้วยว่ะ โอเคไป ออกไปข้างนอกสิ อันนี้มันคือมันพังหรือ คือข้างในอ่ะมันพังเพราะว่ามันโดน แบบมังกรพ่นไฟไงแต่ข้างนอกคือ
Devilkin? Am I in the hells?
ฮะ เราอยู่ในนรกเหรอ อ๋อมันเป็นตัวนี้ฮะเมื่อกี้มันพูดว่าอะไรวะ
We are here.
เสียงใครวะ แป๊บนึง ไอตัวเนี้ยที่ผม บอกว่ามันเหมือนเดวิลอะ แสดงว่าไอตัวนี้มันคือตัวที่อยู่ในนรกอะเนี่ยเสียงจากฝั่งซ้ายนะได้ยิน เดินมา ขอดูหน่อย อยู่ไหน เฮ้ยโอ้นี่ไงฝั่งซ้าย
Help us.
ช่วยยังไงแล้ว ใจเย็นๆหาทางเดินก่อน ไปไม่ได้เนี่ย อ๋อมันต้องขึ้นไปข้างบนเหรอโอเคมาแล้ว เป็นลิฟต์
Release us.
ปลดปล่อยพวกเรา เฮ้ยมีคนว่ะ แต่ โอ้โห เขาตายแล้วฮะ
We are here.
เราอยู่ที่นี่
Here.
เอาเลยมา เขาตายแล้วนะเนี่ย เราพูดได้ไงอะ โอ๊ย ใจเย็นพ่อหนุ่ม
Yes,
ใช่
you've come to save us from this place.
เจ้ามาช่วยเราจากที่ นี่
From this place you'll free us.
จากที่นี่ เราจะเป็นอิสระ
The exposed brain quivers in expectation.
Please.
ได้โปรด
Before they return.
ก่อนที่พวกเขาจะกลับมา
They return.
พวกเขากลับมา อีกสมองปะเนี่ยเราใช้คำว่าพวกเราด้วยนะ ไม่ได้มีตัวเดียวปะเนี่ยข้ากำลังคุยอยู่กับใครเนี่ย ชายคนนี้หรือว่าสมอง
A newborn.
เด็กทารก
Born new from this husk.
ที่กำเนิดจากเปลือกนี้ ฮะ
You realize you're talking to an intellect devourer,
เจ้าตระหนักได้ว่าเจ้ากำลังคุยอยู่กับ Intellect Devourer
a minion of the mind flayers who abducted you.
ลูกสมุนของ Mind Flayer คน ที่ลักพาตัวเรามา อันแรก เราต้องช่วยนะฮะบอกมาว่าให้ทำยังไง อันที่สองคือให้ทำลายนะฮะ อันที่สองคือ เสียงเจ้าเนี่ยดูกลัวนะทำไม โอเคอยากถามก่อน
The enemy. So many enemies.
อ่าฮะมีศัตรูอยู่เต็มไปหมดเลยโอเค มา
Remove us from this body.
เอาเราออกจากร่าง นี้
From this case. Free us.
จากเปลือกนี้เราจะเป็นอิสระได้โปรดโอเคต้องช่วยสมองใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือบวก2นะฮะอันนี้คือ ให้จับออกมาเบาๆนะฮะงั้นเอาทุบออกเลยแล้วกันน่าจะบวกเยอะสุด7เหรอ7เหรอ11นี่ไง เรียบร้อยจัดไป ได้ข้าจะช่วยเจ้าเองไหนดูสิ <laughs> ทุบ แล้วก็หยิบออกมา
The brain lifts from the skull, but you notice an opportunity. You could cripple the strange creature, making it more subservient should it prove a threat.
ผมคิดว่าไอ้คนที่พูดตรงนี้นะฮะที่เป็นดาวเนี่ยน่าจะเป็นจิตใต้สำนึกของเราฮะไอ้จิตใต้สำนึกเราเนี่ยก็บอกว่าสมองเนี่ยได้ออกมาจากกะโหลกแล้วแต่ว่าเราเห็นว่ามันมีโอกาสที่ดีนะเราควรที่จะทำให้สมองเนี่ย เรียกว่าอะไร ทำให้พิการนะฮะแล้วทำให้เขาเนี่ยเป็นทาสรับใช้เรามาลองดูกันเถอะ แล้วข้อหนึ่งเนี่ยบอกว่าให้เราเนี่ยทำให้สมองมันพิการก็คือแบบประมาณว่าหักแขนหักขาอะไรอย่างเงี้ย อันที่สองก็คือไม่ทำอะไรฮะบางทีเพราะว่าการทำให้บาดเจ็บเนี่ยอาจจะทำให้ไอ้เจ้าตัวสมองเนี่ยมัน อ่อนแอลงผมเลยคิดว่าจะตอบข้อ2นะแลดูเป็นคนดีดิ แต่มันไม่ได้ดูมีแขนมีขาอะไรเลยนะ เดี๋ยว เอ้า อะไรครับเนี่ย
We are free.
อีก
Our freedom is ours, friend.
The creature pauses, listening. Something behind your eye seizes in recognition.
We must go to the helm. At the helm we are needed.
มันบอกให้เราไปที่ พวงมาลัยเรือครับก็คือเรือเหาะ ลำนี้นะ แล้วบอกว่าที่เรือเหาะเนี่ย เราแบบ จำเป็นต้องมีเรานะฮะแต่ว่า คือผมอยากจะข้อหนึ่งก็คือไปกันเลยฮะข้อ2ก็คือ ที่พวงมาลัยเนี่ยมันมีอะไร ผมเนี่ยอยากจะตอบข้อ5ก่อนฮะว่า จะให้ฉันเรียกนายว่าอะไรดี
Us.
Us
We are us.
We are us What the โอเคก็ได้ฮะงั้นก็ไปกันเลยปะ
To the helm we go. We are going to the helm.
ใช่แล้วไป เรียบร้อยมีของไหมไม่มีว่ะ มาอัส มาดิ ตามมา แล้วพวงมาลัยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหตรงนู้นเลย ต้องลงไปถูกไหม เฮ้ยอันนี้
Curious.
เป็น สมองเหรอไหสมองเหรอเฮ้ยข้างในมีสมองเหรอ เหมือนไอ้อัสเลยอะ เฮ้ย น่าสงนสงสัยจริงๆอ้าว อ้าวเพื่อน เดี๋ยวอัดมาดิ ตามมาดิ มันต้องลงไปข้างล่างเปล่าเออลงมา ไม่เดินลงมาหรอ ไม่รู้เรื่องเลยเราอะ เชื่องๆหน่อยสิ อุ๊ยแต่เรือนี้มันยังเคลื่อนไหวอยู่ฮะดูข้างนอกดิ มา ดูข้างนอกก่อน มันยังเคลื่อนไหวอยู่เลยนะ อ้าวต้องเดินไปทางนี้อยู่แล้ว อุ้ยเสียงอะไรวะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น มังกรว่ะ มังกรกับพวก devil ว่ะ จริงๆแล้วมันไม่ได้ชื่อ devil นะฮะ มันมีชื่อ แต่อ่านไม่ทันจริงๆ โอเค ทำอะไรนะ กระโดดข้ามใช่ไหม ยูจะจัมเหรอจัมจัมจัม อันนี้ปึ๊บ อย่างนี้เลยเหรอฮึบ เจ้าสมองก็ตามมาด้วย ไปเจ้าสมอง นี่ ใครชอบด่าว่าไม่มีสมองนะ เนี่ยมีสมองเดินตามด้วย ไงล่ะ วิเดี๋ยว ข้างหน้าตรงไหนวะ มองไม่เห็นด้วย เอาสิ เฮ้ย นี่ไง เจ้าคนน่ารังเกียจ
Abomination. This is your end.
นี่คือ จุดจบของเจ้า เอ๊ะ
Your head throbs and your skin tingles. Visions rush past.
หัวของเจ้าปวด
A dragon's wing,
ผิวชา เห็นภาพ ในอดีต
a silver sword,
ปีกมังกร
and a flash of your face seen through the strange woman's eyes.
ดาบสีเงิน แล้วหน้าเจ้าเองผ่านดวงตาของผู้หญิงคนนี้
Oh, <sighs> my head.
อะไรครับเนี่ย หัวข้า
What is this?
นี่มันอะไรกัน
Skvar,
โทษที
you are no thrall.
เจ้าไม่ใช่พวกมันนี่
Vlaakith blesses me this day.
แวกิจอวยพรข้าวันนี้
Together,
ถ้าไปด้วยกัน
we might survive.
เราจะรอด
Imps block the path forward.
พวกพูดปิดทางข้างหน้า ไว้
You will assist me in destroying them.
ช่วยข้า จัดการพวกมัน
We must reach the helm before we transform.
เราต้อง ไปที่จุดบังคับเรือ ก่อนที่เราจะกลายร่าง ฮะ แสดงว่าไอ้ลูกน้ำนั้นจะทำให้เราเปลี่ยนร่างว่ะ เปลี่ยนร่างเหรอ
We carry mind flayer parasites.
พวกเราติดเชื้อปรสิตของ Mind Flayer
Unless we escape,
ถ้าเราไม่หนี
unless we are cleansed,
ถ้าเราไม่เอามันออกไป
our bodies and minds will be tainted and twisted.
ร่างกายและจิตใจของเราจะแปดเปื้อนและบิดเบี้ยว
Within days, we will be Ghaik,
ภายใน1วัน เราจะกลายเป็นเกล็ก
mind flayers.
Mind Flayer โอ้โห เพียงแค่วันเดียวฮะ เราจะกลายเป็นพวก Mind Flayer ใช่ไหม ก็คือพวกเจ้าปลาหมึก โอเค แล้วเธอล่ะเป็นใคร
Who am I?
ข้าเป็นใครงั้นเหรอ
Your only chance of survival.
โอกาสเดียวของเจ้าที่จะรอด
And you mine,
และจิตของเจ้า
though it pains me to say it.
ทำให้ข้าเจ็บปวดที่จะพูด ไม่บอกด้วยว่าเป็นใคร โอเค โอเค ไปข้างหน้าเลย
First, we exterminate the imps.
ก่อนอื่นเลย เราจะจัดการ พวกพูดซะ
Then we find the helm and take control of the ship.
จากนั้นหาจุดบังคับเรือ แล้วขับเรือซะ
As for that thing,
แล้วก็เจ้าตัว นี้
it will remain tame as long as it believes we are thralls.
มันจะยังเชื่อง อยู่ตราบใดที่มันเชื่อว่าเรา ติดเชื้อและจะเป็นทาส
It may be of use in the fight to come.
เจ้านี่อาจช่วยเราได้ในการต่อสู้ โอเคไป มา ให้ทำอะไร บวกเลยปะ มาแอบตรงนี้ก่อน มา แล้วก็เป็นตาของเขาฮะ เอ๋ อันนี้นี่ว่ายิงได้ จัดไป นี่ไง โดนไป2เนี่ยฮะ ข้าม turn นี้ก็คือ end turn โอเค เข้าใจละ มันเปลี่ยนอาวุธได้ โอเค งั้นใช้ระยะไกลไปก่อนฮะ ตัวนี้ อันนี้ ป๊าบเห็นไหมเวลาเราเดินเนี่ยไอ้สีส้มมันจะลดลงฮะ แล้วก็ ยิงไป ยิงตัวนี้ โดนไป2เทิร์นไป เอาเจ้าสมองมา โอเคมาตามกันมาติด เจ้าสมองเนี่ยปั๊บ อ้าว ไม่ได้ฮะมีแต่การโจมตีระยะใกล้ฮะ ไม่ถึงเลย โอเค วางลงก่อน อ้าวยังไม่เห็นเราอีกเหรอ ได้ ไม่หวือหวาเลยว่ะจัดไป จึ๊ก มา เวลอัพ มีข้างบนว่ะ Enter เฮ้ยอ้อมมาแล้วว่ะ เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเห็นแล้วว่ะเฮ้ย อุ๊ย ตีสมองดีนะไม่โดน ชิบหาย เราเข้าไปใกล้ๆดีกว่ามาลองตีระยะใกล้ดิ มาดิ มาดิ เอาอะไรดิ อันนี้แล้วกันมา ฮึบ สองเองเหรอ อันนี้ทำอะไรวะ หรือว่ามันต้องกดอันนี้ก่อนวะ ผลักไป เรียบร้อย enter เจ้าสมองมาใกล้ๆลูก มาตรงนี้มา เฮ้ยนี่มันมีเพื่อนสมองด้วยว่ะตรงเนี้ย แบบเดียวกับสมองเราเลย มาสมองลูก จัดไป กระทืบ อย่างแรงสิอะ แรงกว่าคนอีก เอ็นไป เฮ้ย โอ้โห ชิวๆยิงได้90โดน4ว่ะทีนี้แรงเลย มา จบเทิร์นไป มาแล้วฮะ เฮ้ย อุ๊ยอุ๊ย โอ้โห อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายตาย มันตีไอ้นี่ว่ะ ทำได้ด้วยเหรอ มันตีไหอะไหแล้วมันระเบิดอะตรงนี้เป็นระเบิดหมดเลย อ้าวแล้วยังไงต่อ อ้าวตายแล้วเหรอทำไมมันบินได้อะ จบแล้วเหรอ ทำไมมันยังบินอยู่เลยอะ ไม่จบแล้วฮะมันตายแล้ว อ่ะ ลองดูสิ ข้างในมีดาบว่ะ ดาบยาว เหมือนของเราเลยว่ะ เฮ้ย Skull of Mace Armor ก็คือถ้าใช้แล้วเกราะเราจะเพิ่มขึ้น3เหรอใช่ไหม โอเคเก็บไปก่อนไม่รู้ แล้วก็มาดูเจ้าสมองดิ เฮ้ย ตายว่ะ ต้องขึ้นไปข้างบนว่ะ เฮ้ยมีจุดฮิวเว้ย เดี๋ยวขอฮิวก่อน มา สวย โดนระเบิดไปหนึ่งที โอ้โห ข้างบน อีกเยอะเลย จะหนีออกจากเรือยังไงครับเนี่ย cutscene ว่ะ หือ พวกขี่มังกรฮะ อุ๊ย พวกนี้น่าจะเป็นฝั่งเราปะ แล้วยังไง มาแล้ว ฮึบ ลงมาแล้วฮะ อุ๊ย พังไปเลยเหรอ อุ๊ย ทำไมเสียงมันไม่เร้าใจเลยวะ หรือว่าผมเอาไอ้นี่ลงวะ เอาเสียงเพลงลงอ่ะ อ๋อ จริงด้วย มันไอ้นั่นไง โอเคมา เสียงเพลงกลับมาแล้ว ข้างหน้ามีพวกอิมอยู่บานเลย เฮ้ย มีเสียงคนต้องการความช่วยเหลือ
Bull got me.
พวกมันเข้ามาในตัวข้า แล้ว
Got me. Got me.
เข้ามาแล้ว
Right in the gut.
ในท้องของข้า
Tell the babes I'll be all right.
บอกพวกเด็กๆด้วยว่าข้าไม่เป็นไร
The Mind Flayers have already informed her.
Mind Flayer เขาควบคุมนางแล้ว
Leave her, or we will share her fate.
ปล่อยนางไป ไม่งั้นเราจะมีชะตาเช่นเดียวกับนาง อุ้ย ช่วยไม่ได้ด้วยอ่ะ โคตรใจร้ายว่ะ อุ้ย อะไรวะเนี่ย ไป รีบไป ก่อนที่เราจะกลายเป็น Mind Flayer อุ้ย แค่ลูกธนูลูกเดียวก็หายแล้ววะ จริงจังวะเนี่ย เราเปลี่ยนเป็นนี่ตีใกล้ดีกว่า เออ ไปเลย ขอควบคุมหรือยัง โอเค รีบไป ก่อนที่เราจะกลายร่าง ไปกัน สมองนี่พวกเรานะ ไม่ทำอะไรเรา Intelligent Dealer ยูจะจัมเหรอ จัมทำไมอ่ะ อะไรเนี่ย ผมงงอะไรเนี่ย จะถึงแล้ว เราใกล้ถึงหอควบคุมแล้ว
Once inside, do as I say.
ถ้าเข้าไปข้างในแล้ว ทำตามที่ข้าบอก โอเค จะทำตามที่เจ้าบอกทุกอย่างเลย จัดไป ฮึบ ไปยัง auto save วะ ฮึบ อุ้ย ไข่วะเนี่ย อุ้ย อี Mind Flayer ปลาหมึก โอ๊ยโห เอาหนวดจิ้มเลยว่ะ เอ๊ะ ยังไงอะ เจ้าทาส เชื่อมต่อเส้นประสาทของเรือเหาะซะ เราต้องหนี เดี๋ยวนี้
Do it.
ทำมันซะ
We will deal with the Ghaik after we escape.
เราจะ จัดการกับพวกเก๊กทีหลัง หลังจากที่เราหนีได้แล้ว
Connect the nerves.
เชื่อมต่อเส้นประสาท
We will connect them.
เราจะ เชื่อมต่อพวกมัน เราต้องไป ใกล้ๆฮะ ไปใกล้ๆมา ไปใกล้ๆเลยอย่าไปกลัว เอ้า อุ้ย พอเข้าใกล้ปุ๊บ cutscene เลย เร็วเข้า ก่อนที่พวกเขาจะโจมตี โอ้โหต้องรีบแล้วว่ะเราต้องไปศูนย์ควบคุมหรือยังไงดีวะ หรือว่าเราต้องฆ่าเขาก่อนนะ อะไรวะเนี่ยไม่เข้าใจ 40% ที่จะโดน ไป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  อุ้ย มีแอบมาตีเราด้วยอ่ะ ได้เหรอมา สมองเราจะตายแล้ว เออไปสวย เราต้องไป มาตรงนี้เลยมาแล้วก็ใช้ดาบกวาด ไม่ได้เหรอเออหกไปทีเดียวตาย มาแล้วคือตีสมองอย่างเดียว มาไปใกล้ๆตีกวาดเลย มา โดนแหละ โดนสองแหละเออสวย ไม่ตายเหรอ เฮ้ยยังได้อยู่ เพื่อน ขวดมัน เออเรียบร้อย แล้วก็ไปต่อ เราไปฮะเรียบร้อยถึงแล้ว ควบคุมมา
The Helm's alien transponder. You've made it in time.
มาทันเวลาพอดี จึ๊ก เชื่อมต่อ เอ้ย มังกรนี่ฝ่ายดีใช่ไหม อุ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรตกเนี่ย หรือจะขาดแล้วเนี่ย เดี๋ยว นี่ฝ่ายมังกรฝ่ายดีจริงแต่ว่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอุ้ยตกบ้าเอ้ย โอ้โห ตามแรงโน้มถ่วงเลย ทุกคนเข้าใจไหมฮะมังกรฝ่ายดีแต่ว่าถ้าเราคุมยานไว้เนี่ย มังกรมันสู้กับไอ้เรือเหาะอยู่ไง ใช่แล้วเราจะไม่ให้ยานตกไงแต่มังกรมันอยากให้ยานตกไงเก็ตป่ะเออ ฮึบ รอดป่ะก็ต้องรอดดิไม่รอดเกมก็จบ รอดไหมเนี่ย น่าจะไม่ตกนะหรือว่าน่าจะ landing สวยๆ มีคนเห็นว่า พวกตัวสีแดงฮะเห็น พวกตัวสีแดงคือพวกที่อยู่บนยานป่ะที่มันโจมตี สู้กับ Mind Flayer อยู่อะ พวกเอลฟ์ว่ะ อันนี้ใช่ปะวะ ไม่ชัวร์นะฮะ ไม่ชัวร์ ไม่ชัวร์เลยไม่อยากพูดอะไรทั้งนั้นว่าเป็นตัวอะไร แต่ละตัว เผ่าก็มีเยอะเหลือเกินจำไม่หมดจำไม่ทันหรอก มาแล้วว่าพวกนี้น่าจะเป็นคล้ายๆพวกออร์คว่ะ ตัวร้ายปะเนี่ย เฮ้ย ระเบิดตกชัวร์อย่างเงี้ย อุตส่าห์รีบมาตั้งนาน จะตกแล้ว โอ้ย Mind Flayer ตัวนี้เป็นคนที่เพิ่งกลายเป็นฮะ อุ้ยโอ้โห เหนือตบหน้าตกเลยเหรอ โอ้โห ใครคิดบอดวะเนี่ย ตกแบบโดนอะไรกระแทกหน้าไม่รู้เนี่ย เศษเนื้อปะเนี่ย เศษยานะไม่ใช่เศษเนื้ออุ้ย โอ้โหเกือบจบเกมแล้วเนี่ย มีคนช่วยไว้ทัน เอ้ย มีคนช่วยหรือว่าอะไรวะ ไม่รู้อ่ะทุกคน เอาไงดีฮะ โอเคฮะสำหรับ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะทุกคน เมื่อกี้มีคนช่วยเราไว้ยังไงก็ไม่รู้ ค่อนข้างที่จะงงๆนะทุกคน เหมือนแบบ part แรกอ่ะมันยังไม่ค่อยเข้าใจอะไรหรอกผมก็ไม่เข้าใจว่าแต่ละเผ่าคืออะไร แต่หลายๆอย่างมันดูน่าสำรวจมากเลยฮะทั้งความเป็นมาเป็นไปแต่ละเผ่าแบบเป็นยังไงบ้างโอเคนะ โอเคสำหรับ part นี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้า part นี้สวัสดีครับ